สบายดีพี่น้องมื้อนี้ลุงพลพาพี่น้องมาเลาะเก็บบักอาปูพี่น้องโอ้ปูบักหลายๆยังเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นหมากแพพี่น้องมันแม่นหมากอาปูนี่หมากแพ
แพมันก็มีหลายสายพันธุ์ แคนาเดียนแพนี่นะเป็น
เบิ่งดู มันค้างใจแบบนี้เดี๋ยวมันเดี๋ยวไม่เอาตัวมันสีดิบๆจังหน่อย
เอาตัวมันดิบ
ตัวมันสุกมันสุกไปบ่อันนี้เขาเอิ้นหมากแพพี่น้อง
บ่ฮู้ว่าชื่อมันมันก็มีชื่ออีกได้แพกันเนาะ
อืม หมากแพ
ชื่อมันยังบ่ได้บ่ได้เบิ่งฮะอีกากหน่อยๆเอาเอามันดิบๆอยู่อืมมันยาวๆใหญ่ๆบางคนเขาจะมักแบบตัวมันเหลืองบ่แซ่บ
โอ้มันหล่นเบิดอะพวก
มันอ่อนเขามัก
เขาจะมาเก็บเอาสิมันหล่นนี่เนาะ
แก้วเขาไปเฮ็ดจูดเขาเขาก็ไปเข้าโรงงานจูดเฮ็ดจูดเคยไปเฮ็ดเวียกโรงงานอโปมาก่อนโตมันบ่ดีเขาก็ส่งโรงงานน้ำจืดเขาไปเฮ็ดพวกน้ำจืดพวกนั้นบ่หลายดอกนี่นะกินบ่เบิด
เดี๋ยวหาเรื่องจะหมากงามๆ
มีผู้กิน มักแข็งๆตัดแล้วก็ไปสู่กันกินอยู่โรงงานตัดเป็นตอนเป็นตอน
นี่ต้นหมากแพโอเคบ่แม่นหมากกะปูเลยพี่น้องลายตัวนี้แม่นหมากแพตัวนั้นแม่นหมากกะปูลายตัวนั้นอาปูลายตัวนี้หมากแพแพมันสิหล่นเบิดพี่น้องตามปกติสองอาทิตย์ผ่านมามาเก็บพอดีนี่มันหล่นเบิดเลยหล่นกองทีบเลยหล่นเบิด วันนี้มา ภรรยากับลูกสาว สาวก็มานำมัน บ่อยากมา ชวนมา ไงบ่อยากมานำลูกสาว สิบแปดสิบเก้าปีลูกสาวละ เอาเท่านั้นบ่แฟน ฮะ แต่เรามีสวนพวกหนึ่งอีกอยู่พุ่น ใครละ มันบ่ใครอยู่รถ มันจะมีทางขี่รถเลาะเลยพี่น้อง กันบ่อยากกินนะขี่รถอ้อมสวนเลย
มันมีหลายชื่อเด้เบิ่ง
ยังมีหลาย
มันแต่ละหลอกมันมีชื่อคนละชื่อละชื่อ
อย่า คือตัวนี้ก็
ดอนาโก
จะนาโก เอ็ม
Empire เนี่ย
Empire อัปโปมันสิมีหลายชนิดเด้พี่น้องมันมีอัน
ประมาณสามสิบกว่าชนิด
<laughs> ภรรยาลุงพลว่ามีประมาณสามสิบกว่าชนิด อัปโป เก็บสวนมาปู น้อยนี่ กินแซ่บ โอ้ยงามคัก บักกว้างสวนก็เจ้า หลายไร่ อ่าตัว มักแดงๆ อ่าตัว ปิดเอากันแล้วจะมา
I mean, the the shadows look like I'm one with the trees. But I know what you mean at that point.
Yeah.
โอ้หลายคักพี่น้อง พามังกาปูไม่ใช่แอปเปิลนะแอปเปิลพอเลยสิ
เต็มวงละ
เต็มท้องแล้วเต็มท้องแล้วพอแล้วอันนั้นงามมันอยู่
นี่จะงามงามล้วนๆข้างในมันบักลายๆอยู่งามงาม
ถือได้บ่ไปกวดเลือดอยู่นะเอามาถือ
เอาสิ
วันนี้ลุงพลพาพี่น้องมาเก็บหมากกะโปเด้อพี่น้องหมากกะโปอันนี้เขาเอิ้นแคราเอามันคือเป็นนั้นกันไปกัน
You can um you can like uh
บ่ งามแคราส
do like a barbecue or you can do like a bake.
แคราสโอ้ตัวพี่มึงที่ลึกถือว่ามันก็โป้อย่างเงี้ยนะป้าดตัวตัวนี้มันหลายชนิดพี่น้องเอ้ยหลาย
Try to
หลายชนิดหลายยี่ห้อ
don't poison me that's all.
ตัวนี้เขาบ่อยเก็บเสือเขาว่า
Pick good apples.
No, I don't get that too. I don't know what is it.
มันบ่แซ่บบ่โป้ อย่างเด้อ
But it's not yummy. Not not มันบ่กินมันบ่แซ่บเป็น
What what type of apple is the one that's good for baking though?
Oh, they they use the like uh
Is it
a lot of people they the
It's not Red Delicious.
they make this yeah they make like a
ตัวนี้เขา ให้เก็บ
they take like a uh uh, uh Macintosh
เอิ้นแคลา
or Empire something like that for the pie.
Macintosh. I think it's Macintosh.
อืมตัวนี้โอเคนี่โอ้ยเป็นนั่นนะอยู่
โอ้ยปีนี้ละเป็นจังซี่เนาะมันบ่งาม
ซ้ำกินเขาให้กินโลดพี่น้องส่วนๆนะซ้ำเก็บกินนะ
ปิดกินโลดอ่ะสิกินจักหมากยังเกงก็ซองหมากแค่นั้นแหละ <laughs> พวกตัวนั่นเขาเจ้าอย่างบ่ให้เก็บเสือ
อืมเดี๋ยว ลองมึงดูบ่ได้ล้างน้ำเด้อ
เปิดอยู่เด้อปากเปื่อยได้จังหน่อยโอ้ยอีหยังว่าสิกากเบิดเนาะ
แปลกว่าไหมนะ
ปาดมาเกือบหลังบ้านลุงพลเนาะรถ Inside they have a because people can't pick up around there.
ใครตัวน่ะ
อืม
แสงตะเวนนะตาไปทาง
หน่วยนะหน่วยมันน่ะ กำลังดีเลยค่ะเป็นขี้กา
หาเรื่องเอาตัวมันบ่เป็นขี้กาก โอ้มันขี้ลายเนาะปีนี้เนาะ
อืมนี่ว่าเป็นนั้นเอโบลเซียสิเป็นอันนี้บ่เนาะ ขี้กากอ้อมหน่วยเลย
มันบ่เชื่อม ฟูจิ เก็บเอาบ่หลายเอาซ้ำ เอาถุงนึง
บ่ได้ถามมันเท่านึงเท่าไหร่ ก็มีอยู่หน่วยงานมันก็หลายอยู่ ผู้ใดอยากมาละมาเด้อพี่น้องทางนี้ แคมบริดจ์ อยู่ไฮเวย์เซาซี
ไฮเวย์เซาซีเอเอวะ
เซาซีเอจ้ะ
เซาซีเอวะ
อืม
แม่นบ่
เซาซีแบงฟอร์ด
อ่ะ
ไฮเวย์เซาซีแบงฟอร์ดเลี้ยวซ้ายอยู่ถนนฮาวีเข้ามา กิโลครึ่งก็ฮอดละมันมีสองฟาร์มอยู่นี่นะตัวนี้ออเชิร์ด ตัวนั้นนั่นบ่ฮู้ว่าชื่อหยัง บ่เคยไปตัวนั้นไปมาแต่ตัวนี้ มันจะมีสตออยู่ไหน ก็มีหน่วยงามอยู่
บูก็ขายเผาหนึ่งเลย
โมโหบ่ได้ถาม
สองดอลลาร์บ่จัก
<laughs> เด็ก
เอารถเอาไป
Wasn't on purpose.
Next year I grow up with this one, darling.
It wasn't on purpose.
กรอบดีพี่น้อง
มันกรอบหวาน
กรอบ
มันใหม่ๆเลยมันหอมมันกรอบ ถ้ามันหอมมันบ่แซ่บเอาโพด เอาตัวมันกรอบ
มันย้อนแสง โอ้ตัวนี้บ่เป็นเด้อ หลายอยู่บอกซื่อนั่น
หลาย
โอ้ ไปทางแดด ถ่ายไปทางนี้มันยังโอเค
You sure you want make pie, darling?
Hmm?
You sure you want make pie?
I can try.
If you make pie, go get the Empire. Oh, but we have in the backyard too, the one uh Macintosh.
I guess I'll use our backyard apples.
Yeah, it's big one. Four, four of them, four, five of them. It's giant one.
โอ้หลายมันดอกปีนี้มันหมากบ่งามพี่น้องมันเป็น
ก็มีอยู่งามก็หลายอยู่
การกัน บ่ไปกันอยู่มีโอ้คักคักคัก
ระเบิงเด้มันจะเป็นแบบขี้กากอ้อมหน่วยเลย
เนี่ย
บ่ฮู้ว่าพันธุ์อื่นมันสิเป็นคือนี้บ่เนาะบัตรบัตรฟูจิกับเอมโบรเซียเปิดมาเอาอีกงามหน่อยเอ้ยนางงามมันก็หลายทางในน่ะทางนอกอันโคนเขาจะเก็บหมดละ
อ่ะ พอแล้วบ่ถือได้บ่ล่ะ
ฮะ
ถือได้บ่ครับปู่
ได้
มันย้อนแสงตะเวน
เด้ทางในบักลายๆอยู่
เนาะถึงคนมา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 โอ้ยบักหลาย
ทางนอกแล้วคนเก็บเอาแล้วเขาจะเหลือแต่หน่วยมันลายๆ
เนี่ย อยู่พี่มันหลาย
ข้างในนางงามลายแต่ว่าเต็มโป่งแล้วเนี่ย
อยากเก็บกินนี่เก็บกินโลดพี่น้องเขาบ่ได้ว่าซ้ำสิกิน เก็บกินนี่บ่เป็นหยัง
ปากเปื่อยได้ระวังถ้าเขาฉีดยาไปแล้ว
โอ้ยคักบัด
โอ้ยมีแต่ดอยงามๆโอ้ยโอ้ยงามอยู่ข้างใน
เออจะต้องไปเป็นเป็นอันนั้น
อยู่พูดเขาเก็บหน่วยงามมันบ่โลกข้างนอกนั่น
เออ อืม
คนเขาจะมาเขาก็หาข้างนอกมัน
เฮ้ยโอ้
นะ
คนนัว
มีแต่งามๆ Eat one a day, baby. That's good vitamin C.
เรียนแถวก็ไปจ่ายเอาแล้วก็เลยเรียนแถวก็ไปจ่ายบ่ล่ะมีคนมีคนจ่ายพวก